หายจากโควิดแล้วเหนื่อยกันไหมคะ รู้สึกหายใจไม่ค่อยคล่อง ปอดทำงานไม่เต็มที่ ถ้ามีอาการแบบนี้ดูคลิปนี้แล้วฝึกบริหารปอดไปพร้อมๆกันนะคะ ท่าที่ 1 เป็นท่าบริหารการฝึกหายใจโดยใช้กล้ามเนื้อกระบังลม ให้ใช้มือประสานกันวางไว้ที่บริเวณหน้าท้อง หายใจเข้าให้ท้องป่องดันมือเราออกมา จากนั้นหายใจออกยาวๆ ท้องยุบลงช้าๆ ให้ทำท่าละ 5-10 ครั้งต่อ 1 เซต แบ่งทำวันละ 2-3 เซตนะคะ เช้ากลางวันเย็น หรือว่าก่อนนอนและหลังตื่นนอน ท่าที่ 2 ท่าบริหารสมรรถภาพของทรวงอก ให้หายใจเข้านะคะ พร้อมกับยกแขนขึ้นทั้งสองข้างช้าๆ จากนั้นหายใจออก ยาวๆ แล้วยกแขนลงค่ะ ทำท่าละ 10 ครั้งต่อ 1 เซต วันละ 2-3 รอบ ท่าที่ 3 นะคะ ชื่อท่าพ่นลมเป่าทิชชู่ ท่านี้เราจะใช้ทิชชู่ในการช่วยบริหาร ท่านี้จะช่วยลดอาการหอบเหนื่อยในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการปอดแฟบได้นะคะ ท่านี้นะคะ ให้เราถือทิชชู่อยู่ระดับปลายคางของเรา ระยะห่างระหว่างริมฝีปากประมาณ 1 ฟุต หายใจเข้าทางจมูกลึกๆค้างไว้ จากนั้นเป่าลมออกทางปากยาวๆ โดยที่ลมหายใจไม่ขาดห้วง ให้ทิชชู่ปลิวออกไปด้านหน้า ทำท่าละประมาณ 3-5 ครั้งต่อ 1 เซต วันละ 2-3 เซตค่ะ ท่าบริหารปอดเหล่านี้นะคะ สามารถทำได้ในผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ เช่น ปอดอุดกั้นเรื้อรัง หลอดลมอักเสบ หรือว่าหลอดลมตีบแคบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยโควิด สามารถฝึกได้ทุกวัน เพื่อเพิ่มสมรรถภาพของปอดให้กลับมาทำงานได้แข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ และพิเศษสุดๆ สำหรับผู้ชมที่ดูคลิปนี้ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ ลงทะเบียนรับส่วนลดสำหรับผู้เข้ารับบริการครั้งแรกที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาล Nakornthon เท่านั้น ครั้งหน้าเราจะมี Tips and Trick ดีๆ อะไรมาแนะนำกัน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย